สวัสดียินดีต้อนรับสู่เดลินิวส์ สังคมต่างออกมาถกเถียงกับคดีการเสียชีวิตของดาราสาว แตงโมนิดากันมากมายหลังนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม นายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตและณวัฒน์ อิสรไกรศีลพร้อมกับนางงามมิสแกรนด์ได้ทำการจำลองเหตุการณ์แตงโมตกเรือเมื่อวันที่ 16 เมษายน 0.68 ที่ผ่านมา โดยนายอัจฉริยะเปิดเผยว่าตัวเองมั่นใจว่าการเสียชีวิตของแตงโมไม่ได้เกิดจากความประมาทและพลัดตกจากท้ายเรืออีกทั้งบาดแผลก็ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ โดยเส้นผม3เส้นที่ตำรวจนำไปใช้เป็นหลักฐานส่วนตัวมองว่าเป็นพยานงอกที่ถูกสร้างขึ้นมา ล่าสุดนางพรนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงเรื่องนี้ว่า เรื่องการฆาตกรรมคนก็พูดกันเยอะนะ แต่ว่ายังไม่ได้มีการเซ็นรับรองยังไม่ได้มีเอกสารรับรองว่ามันเป็นการฆาตกรรมอยากให้รื้อคดีนี้เต็ม100หลังจากที่ได้ดูเหตุการณ์จำลอง ก็เริ่มเชื่อว่าลูกสาวอาจจะถูกฆาตกรรมจริง และเห็นด้วยกับเหตุการณ์จำลองเพราะส่วนตัวไม่เชื่อตั้งแต่แรกว่าลูกแม่จะไปนั่งฉี่ท้ายเรือ ส่วนปมใบพัดเรือดูดร่างจนเกิดบาดแผลก็ไม่น่าจะทำให้เสียชีวิต ก่อนหน้านี้ที่ไม่ต้องการรื้อคดีเพราะไม่ต้องการให้เกิดความยุ่งยากตอนนี้แม่อยากให้รื้อคดีและอยากให้เปลี่ยนเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีทั้งระบบไม่เชื่อตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ใช่สาเหตุตาย เพราะคุณแม่มีหลักฐานอยู่ในมือ แต่ยังเปิดเผยไม่ได้ต้องปรึกษาพี่อัจฉริยะก่อน